โดเรมีฟาซอน โดเรมีฟา ซอนฟามีเร มีเรโด ครับ <coughs> สำหรับ playlist นี้ที่ผมสร้างขึ้น ที่มีเพลงร้อง Solfege ทั้งหมดอยู่แปด แปดเพลงแปดเพลงนะครับ ผมจะทำ เป็น คือเพลงที่ลงไปน่ะ ทั้งแปดเพลงน่ะมันจะเป็นการ มีทำนองกับเสียงร้องของผมและนับให้คิว แค่นั้นเอง จนจบเพลง สิบสาม สิบสี่ วิประมาณนี้ ก็จะได้แบบ ให้คุณเอาไปร้องตาม คราวนี้ ผมจะทำไฟล์อยู่สองไฟล์ คือไฟล์ Audio ที่สอน การร้อง Solfege เพลงที่หนึ่งถึงแปดนี้นะครับ เป็น Audio Book เอาไว้สอน เพลงทั้งแปดเพลงนี้เพลง Solfege นะครับ กับ สอง โน้ตเพลง ที่เป็นเขาเรียกโน้ตเพลงที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้คุณไปเปิดอ่านได้เอาไปปริ้นในคอมปริ้นลงมาได้นะครับ สามารถที่จะเอามาอ่าน พอร้องไปได้ด้วยฝึกอ่านไปได้ด้วยนะครับ ก็สองไฟล์สองประเภท ประเภทละแปดชุดตามจำนวนเพลงที่ผม ทำใน playlist นี้นะครับ ส่วนสองไฟล์นี้ สองประเภทไฟล์นี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามได้ ไปโหลดได้ในกลุ่ม สอนทฤษฎีดนตรีออนไลน์เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไป ฝึกกันได้ ฝึกร้องกันได้ ฝึกได้แล้ว อ้อ ลืมไปอีกอย่างหนึ่ง สำหรับ Audio น่ะ Audio Book อ่ะ ที่เป็น Audio Book เนี่ยจะจะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่เป็นการสอนหนึ่งและ ส่วนที่เป็นการบรรเลงที่ผมจะนับคิวให้สอง สาม สี่ ดู สอง สาม สี่ ก็คือจะเป็นทำนองเปล่าๆโดยที่ไม่มีเสียงร้องของผมเลย ให้คุณ ไปเปิดฟังได้แล้วก็ร้องตาม ตอนคุณฝึกจนคล่องแล้วนะ ตอนขับรถขับลาอะไรไปก็ไปสามารถไป ฝึกร้องกันได้ จริงๆการฝึก Solfege ก็เหมาะสำหรับทุกคนมั้งที่ สนใจในในดนตรีในทฤษฎีดนตรี อาจจะเป็นนักดนตรีมืออาชีพอยู่แล้วก็ได้ หรือคุณมีบุตรหลานที่ไปเรียนเปียโน หรือไปเรียนดนตรีตามสถาบันดนตรีต่างๆ ก็สามารถฝึกเพิ่มเติมได้นะครับ อ่า ผม ขอฝากตัวด้วยถ้าคุณสนใจในทฤษฎีดนตรีนะก็ติดตามผมได้ตาม ช่องนี้เลยช่องสอนดนตรีและกลุ่ม สอนทฤษฎีดนตรีออนไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ